Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ลูกคุณหนูที่ติด glam นะคะพี่จ๋าโยก็แนะนำคันนี้เลยเนี่ย ตัว Civic เอฟ
โอ้โห
อี นะคะพี่จ๋าเป็นตัว
สวยมากเลยค่ะพี่
อาร์ เอสสีดำแล้วคันนี้เป็นปีอะไรน้องเอิญ
อ่าคันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จดใช้งานจริง สองพันยี่สิบสอง เลยนะพี่โอ
ว้าวก็คือปีใหม่ล่าสุดได้ตัว
โอ้โห
อาร์ เอส เป็นตัวท็อปเลยนะน้องเอิญ
ใช่แล้วนะ แล้วเอิญจะบอกนะว่าคันนี้นะคะเป็น All New Honda นะคะพี่ที่เสริมระบบ Sensing มาให้แบบโอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะพี่โออ่ะ
สวยงามมาก ใช่ ก็คือนะคะบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัว อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเลยเนาะ body น้องบอกเลยว่าหรูหราสำหรับสาวๆที่กำลังติด
ใช่แล้ว
glam อยู่ไปไหนมาไหนก็คือติด
อ่า
glam อยู่อยากเป็นลูกคุณหนูไฮโซอะไรแบบนี้บอกเลยว่าต้องคู่ควรกับแบรนด์นี้เท่านั้นนะคะพี่จ๋า
ใช่แล้ว ใช่แล้วคันนี้นะคะมันเริ่มจากกระจังหน้ากันเลยค่ะพี่เนื่องจากเขาเป็นโฉม
อ่า
All New Honda นะคะพี่เขาก็จะนี่เลยเปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่แบบนี้นะคะกระจังหน้าของเขานะคะจะลดในเรื่องของโครเมียมลงนะคะเป็นเหล็กโลหะนั่นเองนะคะพี่จะเห็นได้ว่านี่เลยตัวบอดี้รถสีดำแล้วก็มีกระจังหน้าข้างล่างนี้เป็นสีดำ
สวยๆแบบนี้เลย ใช่ ใช่
แบบไม่ใช้โครเมียมนะคะก็คือลดการใช้โครเมียมน้อยลงนะ
กุญแจเขามีแบบพิเศษไม่เหมือนใครด้วยนะ
อ่ะ นี่เลยนี่เลย
ปกติมีแต่คอนโดที่เป็นมีคีย์การ์ดใช่ไหมแต่วันนี้รถของเรามีแบบคีย์การ์ดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า คีย์การ์ด สุดมากแม่
ใช่หรือว่าถ้านายอยากเป็นสาวห้าวแล้วก็ใช้แบบกุญแจแบบนี้ก็ได้เนาะมีสองแบบ
อ่ะใครถนัดใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะสำหรับลูกคุณหนูติดแกลมนะคะต้องใช้แบบนี้เลยนะคะพี่ดูดีดูมีระดับดูจึ้งนะคะอ่า
ใช่ วาย feel แบบว่าคีย์การ์ดคอนโดเวอร์เนาะมีแต่คอนโดแต่วันนี้มีรถมาแล้วเนาะคีย์การ์ดไฟตาของน้องเขาคือแบบว่าสวยงามมากน้องเอ๋ยสปอร์ตมากๆเลย
อ่าใช่แล้ว สปอร์ตมากสปอร์ตมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่สองคู่หน้าแบบนี้เลยเนาะล้อแม็กนะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะพี่ล้อแม็กอล่ลอยแบบนี้เลยนะคะจากเดิมโรงงานเลยนะทุกคนสวยงามมากคันนี้ล้อแม็กเดิมๆมี
ใช่ ใช่อ่ะ ล้อแม็ก อ่ะ ใช ตรงไหนตรงไหนอีก
มีกล้องส่องผีให้ด้วย
กล่องซองพีแบบไหนอ่ะ
กล้องส่องผีไม่รู้จักหรอนี่เลยนี่เลยเห็นไหมนี่
แรงมาก อ๋อ
กล้องส่องผี
เพราะปกติที่เพราะปกติแบรนด์อื่นไม่มีนะแต่น้องมีลูกเล่นแบบนี้เหรอแบบ feel ส่องผีก็คือขับกลางคืนก็คือเจอเจอผีปะ
เคยเห็นหรือเปล่า ใช่แล้ว อ๋อ น่ากลัวนะ
น่ากลัวแต่น้องก็คือดีนะน้องมีกล้อง่ก็คือแตกต่างจากแบรนด์อื่นมากๆเลยไปดูภายในของน้องไหมหรือว่า
<laughs> ใช ใช่แล้ว ไปดูภายในกันออปชั่นคือแน่นคือครบมากก็คือไม่เคยเห็นรถรุ่นไหนนะคะที่อ่ะคอนโซลด้านหน้านะคะมีนี่เลยรังผึ้งแบบนี้นะคะพี่
อ่ะ แรงมากก็คือสวยไม่ไหวนะ
สวยมากมันดูให้ความสปอร์ตดูทันสมัยมากในการแบบปรับระดับแอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนี่ย เอออ่ะ พิเศษมากๆก็คือตรงหน้าจอเขาบอกเลยว่าก็คือ
โอ้โหขนาดใหญ่มาก
ขนาดใหญ่ก็คือสัมผัสง่ายนะเนี่ยเห็นไหม
หน้าจอทัชสกรีนนะคะพี่
ใช่แล้วก็
คันนี้เนาะออปชันของเขาก็คือสามารถเชื่อมต่อ
อืม
Apple CarPlay ได้บลูทูธได้นะคะพี่แล้วก็อ่ะกล้องหน้ารถกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยเนาะคันนี้
อ่า ใช่มีให้หมดเลยเป็น feel auto หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่แล้ว
แบบว่าคำนวณระยะทางคำนวณให้เราได้หมดเลยนะเนี่ย
ประมาณนี้เลยสวยมากภายใน เขาออกแบบมาได้ดีเลยนะทุกคน
อ่าบอกเลยว่าที่สำคัญนะคะพี่จ๋าตรงนี้นะคะน้องเอิญบอกเลยว่ารถคันอื่นปกติจะเป็นสายชาร์จชาร์จทั่วไปใช่ไหมวันนี้นะคะพี่จ๋าบอกเลยว่าคันนี้ก็คือน้องสำหรับก็คือเอาง่ายก็ติดแกมเกิน
อ่ะตัวนี้ อ่า ติดแกรมเกิน
อ่ะ วางตรงนี้มันก็สามารถชาร์จแบตละได้แล้ว แต่อันนี้ยังชาร์จไม่ได้เพราะโยใส่ใส่เคสหนาเกินไปเนาะ
อ่ะสำหรับใครนะคะที่โอ้โหยไม่ได้เอาสายชาร์จไปนะคะ หรือว่าแบบอยากชาร์จแบตโทรศัพท์คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับสำหรับอะไรนะสำหรับคนที่ขี้ลืมนะลืมเอาสายชาร์จ
สำหรับ อ่า
ลืมพกสายชาร์จมาพี่เอารถคันนี้ไปใช้งานบอกเลยได้ option แน่น option ครบ
ที่วางแก้วก็คือตรงนี้ก็คือแบบ
อ่าหรูๆนะคะพี่
เก๋นะก็คือแบบ
สตาร์บัคอเมซอนนะคะหรือว่าน้ำแก้วยี่สิบห้าบาทก็ได้ชาเย็นแบบเนี้ย
ใช่ ได้หมดเลยได้หมดเลยแล้วกันเนาะแล้วก็สะดวกสบายตรงนี้ก็คือแบบว่ามันสามารถวางได้สองแก้วแล้วก็วางได้แบบสะดวกสบายด้วยเนาะ
สองช่อง ใช่
อ่ะแล้วก็ตรงนี้เขามีมีเบรกเบรกมือแบบ
เบรกมือใช่เบรกมือออโต้นะคะพี่อ่า
อัตโนมัติด้วยนะ ออโต้นะคะพี่จ๋าแล้วก็
แล้วก็มี auto brake hold ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้
อ่า เรียบร้อยพวงมาลัยเขาก็เก๋เหมือนกัน
เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะออกแบบมาสปอร์ตดูหรูเลยนะ
สามก้าน อ่ะ เลขมาอยู่นี้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเท่านั้นนะคะ
อุ้ย
บอกเลยว่าโคตรคุ้มถ้าได้คันนี้ไป
เลขไมล์น้อยมากนะอ่ะคัน่นี้เนาะเลขไมล์เจ็ดหมื่นโลและที่สำคัญนะเขามีระบบล็อกเลนให้ด้วยนะคะอาร์ดีเอ็ม
ใช อ่าล็อกเลนเรียบร้อยอาร์ดีเอ็มเรียบร้อยเนาะ
นะคะล็อกเลนแล้วก็มีระบบอ่ะควบคุมความเร็ว cruise control ให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่
มีมาให้หมดครบเซตแล้วก็คันนี้ไม่ต้องมีแบบกุญจงกุญแจเนาะเรามีคีย์การ์ดเนาะคีย์กับ keyless แล้วก็มีปุ่ม
ใช่แล้วนะ เป็นที่จับ keyless นะ
push start ให้เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเอิญพาไปดูด้านหลังดีกว่าห้องผู้โดยสารเนาะ
อ่ะดูด้านหลังห้องผู้โดยสารแล้วก็ที่เก็บสัมภาระแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วว่าจะกว้างขวางแค่ไหนเออ นี่หลายๆคนนะคะก็อุ้ยมันเหมาะกับรถที่นั่งสองคนหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่จริงเลยนะพี่โอพี่โอลองเข้าไปนั่งได้เลย
นั่งได้ อ่ะ
อ่ะนี่
บอกเลยว่าหนึ่งคนเนาะสองคนสามคนสี่คนเกือบสี่คนเลยแหละถ้าคนตัวเล็กๆเนาะบอกเลยว่าข้างหลังกว้างขวางมากๆเลยนั่งสะดวกสบายนะคะไม่แคบเกินไป
สเปซคือดีเลยนะพี่พี่โอลอ่งนั่งแบบพับกวยห้างดูไหมกวยห้างดูไหม
ใช อ่ะ กวยห้างนะเห็นไหม
อ่ะนี่เลยสเปซเขาคือดีมาก
อุ้ยกว้างมากๆเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะข้างหลังก็คือเขาทีเด็ดนะเสียบตรงนี้สามารถชาร์จแบตได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้แล้วเขาก็มีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะสำหรับมีเพื่อนไปสี่คนแบบนี้น้องเอิญอ่ะนั่งตรงนี้หนึ่งนั่งตรงนี้หนึ่งนั่งอีกหนึ่งเนาะแล้วก็สามารถวางแก้วได้เนาะสะดวกสบายมากๆเลย
กว้างมาก อ่ะคุณหนูติดแกลม เบาะนะคะเป็นเบาะหนังกลับนะคะพี่นี่เลย
อ่าบอกเลยว่าบอกเขาก็ดีเหมือนกันเนาะเป็นหนังแล้วก็เป็นหนังกลับด้วยเนาะก็คือแบบว่าสะดวก่สบายนุ่มสบายสบาย
ใช่แล้ว ใช เดินได้สีแดงแบบนี้เลยนะคะสปอร์ตสปอร์ตให้ความดีให้ความหรูหราให้ความสปอร์ตกันเลย
ใช่ ใช่ด้วยความหรูหรามากๆเลยนะคะคันนี้ก็ไม่เคยชนไม่เคยน้ำท่วมเลยน้องเอิญเนาะ
ใช่แล้ว อ่ะรับประกันนะคะเป็นรถมือสองก็จริงแต่เหมือนได้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเหมือนรถป้ายแดงเลยไม่ต่างกันเลย
ใช่รับประกัน ใช่เลยนะคะอ่ะ มาดูข้างหลังที่เก็บสัมภาระแล้วกันเนาะว่าเก็บสัมภาระได้เยอะหรือเปล่าเนาะตัวเอฟ
อ่ะกว้างขวางนะตัวนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปใช้งานแบบเฮ้ยเรามีกลับต่างจังหวัดนะหรือว่าเดินทางบ่อยแบกกระเป๋าเดินทงเดินทางนะคะพี่คันนี้นะคะไม่ไปเบียดเบียนนะคะห้องผู้โดยสารแน่นอนเพราะว่าพื้นที่ของเขานะคะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยใช่แล้วแล้วพี่โดพี่โอดูยางอะไหล่แม่แรง
อี เนาะ อืม อืม ใช่ อ่ะ มาดูยางอะไรแม่แรงนะว่าจะอยู่ครบหรือเปล่าเนาะแทนแทนแท
fitment แบบนี้มียางอะไหล่แม่แรงให้หรือเปล่า ว้
ดบอกเลยว่าอยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะพี่จ๋าบอกเลยว่าเดิมสนิทไม่รู้ว่าจะเดิมยังไงแล้วมันเดิมเกินไปเนาะ
ว อยู่ครบครันนะคะพี่ อ่าใช่แล้วมันเดิมเกิน <laughs> ใช่แล้วนะ
ใช่เรียกว่าได้มือหนึ่งไปเลยนะพี่ น้องเอิญบอกเลยว่าคันนี้เขาก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะ
ฮะ มีด้วยเหรอ หนูหาไม่เจอ
จากปกตินะเขาจะเป็นลูกแบบตัวจุดๆใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเป็นจุดแล้วเนี่ยดูง่ายๆเลยเห็นไหมตรงเนี้ย้
อ่า โอ
เนี่ยเห็นไหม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 
ดูดีดูกลมกลืนไปกับตัวบอดี้รถกันเลย
เห็นไหมเนี่ยเนี่ย ก็คือเซ็นเซอร์นะคะพี่จ๋าบอกเลยว่ากลมกลืนก็คือ glam มากก็คือแบบว่าได้ไปก็คือ
ติดแกลมมาก
glam ทุกอย่างเลยแล้วข้างหลังเขาก็มีตัว
ใช่แล้ว
อาร์ เอส โลโก้อาร์เอสเรียบร้อยตัวท็อปสุดนะ
อาร์เอสตัวท็อปสุดนะคะทุกคน สำหรับพี่ๆนะคะที่ซื้อรถคันนี้ไปนะ
อืม
แน่นอนว่าพี่ๆนะคะ ได้ตัว อาร์ เอส ท็อปสุดแน่นอนนะคะ ป้ายแดงขายอยู่ที่ล้านสามนะคะ ทุกคน
อ่าเกือบล้านสามก็แรงอยู่นะ
โอ้โหล้านสาม เกือบล้านสามเลยนะ แต่วันนี้นะคะเราเอามาขายในราคาไม่ถึงล้านนะคะพี่ๆ
ใช่ ใช่นะ
ไม่ถึงล้านนะ
ไม่ถึงล้านราคาเท่าไหร่คะน้องเอิญ
อ่า ยังไม่แจ้งนะคะพี่ๆอ่ะ
ยังไม่แจ้งใครอยากทราบรายละเอียดก็
ทักแชทมาได้เลย
ทักแชทเลยนะคะอ่ะไปดูโครงสร้างของน้องนะอ่ะเดี๋ยวนะอ่า
โอเคไปดูโครงสร้างกันดีกว่า ใช่ ตัวนี้นะคะพี่บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะพี่
ใช่จุดแต้มสีก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะคะบอกแล้วเครื่องนิ่มมากๆเครื่องนิ่งมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะแผ่นกันความร้อนของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่จ๋าอ่า
ใช้งานดียังอยู่ดีก็คือลูกค้านะคะ ใช้งานค่อนข้างน้อยนะคะ และที่สำคัญลูกค้าเก่าดูแล service รถดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเข้าศูนย์เนาะ เช็ครถตรวจรถต่างๆนะคะ พี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบระยะ
ใช่
ลูกค้าเก่าดูแลดี เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มาถึงมือเราแล้วนะคะ เราก็จะทำการ reset นะคะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ
ใช่
เกรดหมื่นกิโลให้ลูกค้าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงกลับบ้านไปเลย
อืม เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยเนาะคือเอาทุกอย่างเราบริการลูกค้าทุกระดับประทับใจแน่นอนอะไรไม่ดีเราตัดทิ้งใส่ให้ลูกค้าใหม่สั่งมาจากศูนย์โดยตรงเลยนะคะอ่ะ
ใช่แล้วนะคะ ใช่ ใช่แล้ว ใช่ค่ะพี่ สำหรับใครนะคะที่หารถ
อ่ะ
fitment แบบนี้ใช้งานอยู่เนาะ เอิญก็ขอแนะนำเลยนะคะพี่ๆ สำหรับใครที่หาอยู่เนาะ รีบจับรีบจองกันได้เลย เพราะว่าวันนี้เราจองรถเท่าไหร่พี่โอ
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นบัตรประชาชนใบเดียวสามารถเช็คเครดิตได้เลยนะคะ
อ่า ใช่แล้วนะคะพี่ๆ
อ่ะ
ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยนะคะ
อ่า
แล้ววันนี้สุดคุ้มเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ดูในคลิปนี้เรานะคะพี่ๆ ดอกเบี้ยนะคะ พิเศษเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่โอ
หนึ่งจุดเจ็ดเก้า โคตรว้าวเลยน้องเอิญก็คือถูกมากๆเลยนะ
ว้าวถูกมากเลยนะคะบอกเลยนะดอกเบี้ยของเรานะคะ ถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะพี่ และที่สำคัญนะ ไม่ต้องดาวนะทุกคน ไม่ต้องดาวนะอ่า
ไม่ต้องดาวฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างเก้าสิบเก้า
ใช่แล้ว
บาทรวมไปทั้งหมดแล้วนะคะพี่จ๋า
อ่าคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว
อ่ะคุ้ม
รถ fitment นี้นะคะ
มากๆเลย
กับเงินแบงค์ร้อยหนึ่งใบมีทอนนะคะพี่
ใช่
สำหรับใครที่สนใจเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะพี่
คอมเมนต์ ใช่
หรือจะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะน้องเอิญ
ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะ
นี่ก็ ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย